ยืนนู้ยืนนู้โชว์ความผิว พี่น้องเพื่อใส่สูงละ
หมุนข้างๆไม่ไฟไหม้ส่งมึงได้อีก
หมุนหมุน สวัสดีค่ะมื่อนี้อยู่กับช่องนุชซี่ชาแนลนะคะเอ้าผู้ใดเขินนี่
เขินนะ เขิน
สวัสดีค่ะ
เขินอยากไปแล้วบัดนี้
สวัสดีค่ะ
อยากไปแล้วบัดนี้
เมื่อกี้ยังว่าเพิ่นเขิน
อาชัย
อันนี้เดี๋ยวนุสิภาพเบิ่งบรรยากาศรอบๆอ่ารอบค่ำวันนี้นะคะ
ไอ้หนู โอ้หนูอยากขึ้นรถเอาเอาเอาจัดจัดจัด
ว่าทุกคนทำอะไรกันอยู่นะคะ วันนี้นะคะจะเออาจะเอ ยิ้มตัวมือแปะแปะหน่อยเร็ว
จับมือ
ตัวมือแปะแปะตัวมือแปะแปะจะเอ
หนึ่งดึงดึงดึง
โอ้ยพี่น้องละเมื่อกี้นั่นนุพันโยกกล่องขึ้นเมื่อกี้มันหัวมันเขินนะสันเขินเขินเขินสวย
เขินนะ อ่ะเขินเขินเขิ น
เขินสวยค่ะ
เขินเขินเขิน
เนี่ยเบอร์ของเต๋กับสมคิดผมได้ยังนี่
เขินเขิน
ไม่มีไม่มีลูกจะคนสวยคือใดคือสวยเนี่ยนี่ว้าย
โอ้โอ้โอ้บ่เอาลูก้บ่เอา
โอ ยบ่เอาบ่เอาอะสันพี่น้อง
บ่เอาไปสันย่างย่างย่าง
ไปไปไปยางเด้อยางเด้อ
ย่าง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 
หนูจะเอาเอกสารมาให้บอร์ดเส้นนะคะ โอเคค่ะพี่น้องเดี๋ยวพาดูบรรยากาศรอบๆบ้านพักนะคะเป็นยัง
เอาไปย่างย่าง
เงินข้างในมีข้างในมี
ไงคะ อืม
ทำไมหยิบมานี่
บ่เขินเลย อันยามน่ะบ่เขินเด้
ขาผู้ใดนี่บู๊ยขาผู้ใดนี่นะ
นี่ไหน
กินไหมลูกให้ตากินไหม
เห็นตาตอดไหมคะ
ลุงลุง
ลุงอ๋อเออลุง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 
ลุงจ้ะ หนูจะกินไหมลูกหนูจะกินไหมเนี่ย กินกับลุงไหม
โอ้มีแต่สีเศร้าเอา
เศร้า
เดี๋ยว
มีแต่สีเศร้าเอา
เขินเขินเขิน
เขิน
อีหลาลงมาเล่นเก่งลางเพออยู่อั่นอีหลาไปไสมามื้อนี้เบิดมื้ออยู่เฮือนบ่
พี่เหียนจ้านอนนอนอย่างเดียว
อีหลาอยู่เฮือนเบิดมื้อ
ตื่นแล้วก็นอน
โอ้ยผู้ใดคือดิ้นดิ้นแท้นี่
ดึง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 โอ้ยเอาให้อะไรกับพอยู่
เอา เอาเอาอ่าสาวส่งแดง สาวส่งแดงแรงฤทธิ์บ่นี่นาริตะวูดวูดได้ไดเออจึ๊ดเพิ่นอยากได้กระดาษเด้อเนาะนั่นหนูสิเอามาให้อีแม่เจ้าเซ็น
โอ้ย
บ่อยู่แล้วไม่อยู่แล้ว
ฮ้อน
ไม่อยู่แล้ว
เอ๋ออมกบไปไหนลูกหนูคุณหนูจะกินออมกบบ่ค่ะกินออมกบบ่ค่ะไก่ไก่ไก่เอาเลยเด้ออันตรายอยู่เด้อมันน้องหิว
แม่ครัวเพิ่นเอาอันอัน
เจ๊
ได้กินมาให้บ่นะคะแม่ต้อยแม่ต้อย
สวัสดีค่ะ
อันได้กินอีสานอ้อมกบใส่บักบวบ
อ้อมกบ อ้อมกบ ใส่บักบวบใส่ผักกระเยง
อันอันนี้ลาบปลาดุกคือๆเด้อนี่
ลาบปลาซอย
บ่ลาบปลาซอย
จ้า
แม่ต่อยนะนี่ก็เป็นบรรยากาศยามแรงนะจ๊ะพี่น้องอันนี้อาจารย์มีจันมีมัน
สวัสดีครับ
พอช่วงแรกก็เสียอากาศดีแน่นอนพี่น้อง
แมน ยางเล่นเนาะออกกำลังกาย
ย่างเล่นเพราะว่า
นอนหลายๆอ้วนดิ
<laughs> อันนี้เป็นบรรยากาศนะฮะเพราะทุกคนก็จะเดินมามาเดินเดินออกมาเล่นล่ะพี่น้องคือคนมายางพอกระเว้นมันยางมาเดี๋ยวกระเว้นเพราะว่ามันห่อนแห้ง อันนี้เบิ่งรถเข็นเพิ่น
เห็นนันดิตะไปแล้ว
อันนี้ก็สิรถพี่หนุ่มรถอ่าทีมงานเท่านะแล้วก็รถบอสคือหลายคันนะคะ หิวปาดไปเล่นน้ำมาเลยเนาะ
เห็นหน้าไม่นั่นนะ
เพื่อไปเล่นน้ำมานะคะพี่น้อง ลูกก็นำหาแก่นพัสดุบอท่านเห็นอยู่ตอนนี้ พัสดุรีวิวบอสนะคะเออห้องเต้ห้องเต้ก็หิว มือสิพาไปเบิ่งทีมงาน กินข้าวกินน้ำไปเนาะทีมงานกินข้าวจนมันก็ซ้อมเต้นอีกนะฮะ ตาตาซาแนว เอาแพ้ลีเดะ
ไปแล้วยิ้มแล้ว
เออ มีเพื่อนมีคลิปหนึ่งว่าลงคลิปมือนั่นเขาถามว่าแม่เตี้ยแม่เตี้ยแม่เตี้ยนี่เป็นผู้ใดว่าสั่นฉันก็เลยคุณแม่แม่แม่น้องเอ็มนะคะ แม่
ค่ะ ฝากส่องเลยด้วยค่ะ
แม่น้องเอ็ม เฮ็ดระบค่ะ
น้องเอ็มอมเอ็นค่ะ แต่ว่ายังไม่ทันเหตุ
อันนี้ทีมงานเรานะจ๊ะสาวเสือสุ่มยังบอกได้บ้านมึงว่าจะกินเขาวนี่
เขาเศร้าอยู่
ทีมงานนะ
แต่ว่าเขาเศร้า
แม่แม่เตี้ยแล้วก็ทั้งผัดอหย่างนี้ผัดหยังแม่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พัดพี่แกงลูกให้บะเขือ
ผัดพริกแกงใส่มะเขือ
อันนี้แกงบะฟักจ้ะแกงบะฟักนี่อ้อมกบ
ออมกบออมกบเลือดซิงไม่เจอเฮานี่
อันนี้ ผัดซีอิ๊วจ้ะแค่เดียว
ก็ผัดซิว
ผัด
เลือดนุ่นมักผัดซิวนํออมกบก็กิน อันนี้พวกนี้กินออมกบบ่นี่
บ่จ้า กินบ่เป็นนาบ่เลยคือกบ
เอาก็จะบอกเขาแท้ฉันก็กินเป็ด เอามึงบอกอยู่นี่บอกให้หัวหน้าบ่นี่หัวหน้าก็กินออมกบได้นี่
โอ๊ย บ่ได้บอกให้ผู้ใดค่ะ
เอ็มเอ็มเอ็มว่าหันแม่ต้อยก็แล้วเอาขึ้นไปเลยค่ะ เอาให้หัวหน้าว่าสั่น
บอกให้นุชตีค่ะ
เอาถ้าว่าบริหนาคือเกินกบเนาะก็เลยบ่กินเสียงผู้ใดกินก็เสียว่าหนาคือกบความหมายมันแนวนี้
เออซิมอยู่เล็กๆซิมอยู่เล็ก
แท้แท้ล่ะการแท้กัดแน่น้องเอ็มนะคะ อันนี้ผู้ใดผู้ใดต่ำนี่
ๆอิหยัง
มีหอก๋วยเตี๋ยวอ๋อมีก๋วยเตี๋ยวอยู่ร้านอยู่อยู่อยู่นี่
เกาเหลานี่ดี อยู่ในหม้อ
อ๋อเพิ่นเป็นเจ้าเหลานำ
เกาเหลาเขากินเกาเหลา
โอ้คือเลือดแท้
เอาอยู่บ่
เออเดี๋ยวสิตักกินอยู่ อะไรจ้าเอ๊ะแค่นี้กระดาษ อันนี้เอากระดาษมาให้บอดเส้น แต่ว่าบอดบ่ทันมาช่วยกินน้ำโคกแต่แซ่บครับพวกนี้อุ้ยท่านฮัดดีกีตาร์ครูน้องเคสน้องเคสโทรหาไผ น้องเคสเรียนดีดกีตาร์ครับ น้องมิกนะ ได้คอร์ดแล้วน้องเคสได้กี่คอร์ดคะ
มึงนั่งเรื่องเมื่อกี้
เอาเสอ่าไปโรงเรียนนี่เขาก็ต้องสอนแม่นบ่ครูสอนอยู่แม่นบ่
บอจ้ะ
บ่ได้สอนบ่แบบเขาอันอันแบบสายสายสิเขาเอิ้นหยังวะแบบชมรมอิหยังซี้นะบ่
โอ้ให้เป็นช่วงเขาอยากสอนในด่านแต่วัน
โอ้หัดดีดเอาก็จะเท่ไปอีกแบบนะจ๊ะ
ดูได้มาก
โอ๊ย
แต่ว่าถ้าเล่นเป็นเท
แพรรี่แพรรี่สิกันนุซี่คักแท้
หรือว่าจริง
บ่จริง
สาธุเด้ออีในครัวมาเห็นเด้ออีในห้องมาเห็นเด้อ
อ่านั่นละบ่ได้ขอร้อง
ไม่เข้าน้ำหมดเลย
กินข้าวก่อน
สิซ้อมเต้นแม่นบ่ซ้อมเต้นนะคะ รอบอสมาแล้วก็จะซ้อมเต้นนะคะเบิ่งเบิ่ง
คำคำพูน โทรโทรหาแล้วบ่รับ
ฉันก็โทรเมื่อกี้บอสบอสแล้วก็บ่รับคือกันเดี๋ยวฉันว่าเพิ่นก็มาแล้ว อาจารย์ตั้มกับอาจารย์บิวนะคะ อาจารย์ตั้มจะเฮ็ดช่องไป
อืม
เอาก็บ่ได้เฮ็ดติ
บ่ครับ
ก็บ่เฮ็ดแหน่
เดี๋ยวบ่เป็น
โอ้ย
ตามรถทุกชาแนล
ก็เฮ็ดตัวเนาะเราเปิด YouTube ก็เล่นอยู่แล้วเนาะ
ตามรถทุกชาแนลเนาะ
<laughs> อาจารย์สิตั้งชื่อ YouTube หยังเอาแค่รีตั้งชื่อแล้วเนี่ยนี่รถสุก Channel
ทุกชาแนล
<laughs> รถอยู่เด้
เขาว่ามันคือเอียงรถสุกแสดงมาได้แต่มันเมาแล้วขึ้นรถสุก
ฮะ เอาไปดู
เมาแล้วขึ้นรถสุกนะ
ก็เลยว่าเป็นรถสุก Channel บ่เอาที่มาของช่องมันบ่นี่
แมน
อืม
คอนเทนต์มันมีอย่างไม่ตลอดสุก
ก็บาปเรา วันนี้จะเอากี่คอร์ดกันคะก็ว่ากันไปนะจ๊ะ ยืนนู้ยืนนู้โชว์ความผิว พี่น้องผู้ใส่สูงละ
หมุนข้างๆไม่ไฟใหม่ส่งมึงได้อีกหมุนใกล้ๆแก
หมุนหมุน ของบ่มาถ่ายคลิปเมื่อกี้ก็บ่ได้คิดพอเด้ลืมมึงแน่มึงแน่มึงส่ง
หมุน ตามันตีบหูมันบัง
นั่น
ก็เลยบ่เห็นนะ
โอ้ เบ้าอีกแล้วว่ามนุษย์เป็นสางโอ้
มึงซื้อแก้วอยู่บ่ดิ
สู้สู้นี่แฮงเก่ง
มึงซื้อแก้วอยู่บ่ดิ
บอ
สู้พวกนี้มันแฮงเก่ง
ก็สิสู้มักแท้
อัน
สู้มึงตัวเนาะสู้มึงกระโปรง
คิ้วยังมันถึงมึงไหมดิบอกอีก
<laughs> อ่านี่ก็เฮฮานะพี่น้องเฮฮาเฮฮาโอเคค่ะพี่น้องอันนี้เป็นบรรยากาศของบ้านพักตอนเย็นวันนี้นะคะ นุชจะพึ่งมาจากนครพนมนะคะ มาจากนครพนมกับบอสนะคะ เดี๋ยวสิจังไหนเดี๋ยวสิมาไทยเบิ่งอีกนะคะ พี่น้องก็จะเป็นอาจจะเป็นคลิปพรุ่งนี้หรือว่า อะไรก็รอดูนะคะ ว่าจะเป็นคลิปอะไรต่อไปนะคะ วันนี้วันนี้ก็มีแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe น้องเคสบอกเนี่ยพี่คลิปให้ไอ้นุ่นเนี่ย เอาว่าฝากช่องฝากช่องเจ้าของตัวเนาะ
ไอ้เนี่ย โอ้
ช่องช่องน้องเคคนติดตามหลายอยู่แล้ว
ย
ฝากช่องไอ้นุ่นทำแม่ตัวบอกแล้วนี่
ใช่ ใช่รุ่นนี้ยัง
นุชซี่ชาแนลช่องอันช่องไอ้นุ่นน่ะ
อยากฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องพี่นุช Channel และดานุชชี
นุชซี่ชาแนลเออ
เนี่ยนั่นกัน
ได้อยู่ได้อยู่ โอเค ขอบคุณน้องเคสนะคะปังๆ
ขอบคุณค่ะ
นะคะ ขอบคุณค่ะ